พอดีเดินรดน้ำต้นไม้อยู่แถวนี้ได้กลิ่นหอมขนุนนะครับ ขนุนสงสัยสุกอีกแล้วแน่นอนครับ ได้กลิ่นหอมขนุน มาดูลูกไหนสุกนะครับ อันนี้น่าจะสุกคาต้นนะ อ้าว ลูกนี้ทำไมยังแข็งอยู่เลย แล้วกลิ่นหอมมันจากลูกไหน อันนี้ยังไม่สุกนะ ยังแข็งอยู่ ถ้างั้นน่าจะเป็นลูกข้างล่างแล้ว ลูกที่วางอยู่ใต้ดินเลยเนี่ย มันจะมีอยู่สองลูกนะ นี่ สองลูก อ่ะ นี่ลูกหนึ่ง อ้าว ลูกนี้สุก ไม่ใช่ลูกข้างบน ลูกข้างล่างครับ นี่กดนิ่มๆ เลยเนี่ย หอมมากเลย อือหือ สุกแล้ว สุกแล้วลูกเนี้ย หอมฉุยเลย ข้างล่าง หอม เคยตัดเอาไปลูกหนึ่งนะ หวานมาก หวานแบบขึ้นตาเลยฮะ ปลูกไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะต้นเนี้ย ปลูกไม่ได้ใส่ปุ๋ย แต่ว่าหวานมาก